จังหวัดกำแพงเพชรกำหนดจัดงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระหว่างวันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึงวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม ที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชร และบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เพื่อเป็นการสืบสานงานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามประจำถิ่น ที่จะสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและผู้ประกอบการ ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดกำแพงเพชรด้วย นายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นายอนุชา พัสถาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในการแถลงข่าวร่วมกับเกษตรจังหวัดกำแพงเพชร และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันอังคารที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และได้มีการจัดสาธิตการทำขนมข้าวตอกอัดข้างวัดเสด็จอบควันเทียน ซึ่งได้รับรางวัล หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนูเชิดชูถิ่น จังหวัดกำแพงเพชร กับรสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการนำผลผลิตจากกล้วยไข่ หน่อพันธุ์ต้นกล้วยไข่ ขนมกระยาสารท เฉาก๊วยชากังราว และอื่นๆอีกมากมายมาจัดแสดง ส่งผลให้ปีนี้การจัดงานแถลงข่าวมีความหลากหลายและน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชรและนักท่องเที่ยวในจังหวัดใกล้เคียง มาเที่ยวชมงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ ในระหว่างวันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึงวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคมนี้ ที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ